สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแม่จ๋าพาเพลินนะคะ ก็มา ทักทายนะคะ เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ FC ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่านะคะ มาทักทายกันอีกเช่นเคยนะคะ กับวันนี้บรรยากาศที่สุวรรณภูมิ Airport นะคะวันนี้เราก็มารอรับ ผู้ชายกันนะคะวันนี้เรามารอรับผู้ชายค่ะผู้ชายจะตามมานะคะเสน่ห์แรงมากนะคะผู้ชายจะบินตามมาหา <laughs> นะคะบรรยากาศสนามบินวันนี้นะคะ ก็ดูค่อนข้างจะ บางๆตายังบางตาอยู่นิดๆนะคะก็ยังไม่ดูคึกคักมากนะในช่วงขณะเวลาที่ตอนที่แม่จ๋ามายืนอยู่นี้เนาะตอนนี้แม่จ๋ายืนอยู่ที่บริเวณชั้น3เนาะ นะชั้น3แล้วก็มายืนรอซึ่ง ผู้ชายก็จะออกมาชั้น2นะคะด้านล่างที่แม่จ๋าถ่ายก็คือมายืนข้างบนเพื่อจะได้เห็น ทั่วๆนะคะมาทำ บรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะมาถ่ายทำบรรยากาศให้ทุกคนได้ดู ในภาพมุมสูงเล็กๆนิดๆนะคะ ด้านบนเป็นชั้น4นะคะก็จะเป็น ขาออกนะคะขาออก ด้านชั้น2ก็จะเป็นขาเข้า นะคะ วันนี้นะคะที่แม่จ๋ามาถ่ายทำนี้เป็นวันที่14พฤษภาคม14พฤษภาคม ก็พยายามมาเลือกโซนนั่งที่ ห่างๆคนนิดๆนึงนะคะ แก๊งนี้นะคะ ผู้บ่าวแขก <laughs> แก๊งผู้บ่าวแขก เมื่อตอนช่วงต้นเดือนเมษายนนะคะที่แม่จ๋ามานะคะตอนนั้นแม่จ๋าบินมาคนเดียวเนาะผู้ชายไม่ได้ตามมาผู้ชายก็เพิ่งตามมาตอนนี้ นะตอนช่วงของต้นเดือนเมษาที่แม่จ๋ามาก็ยังอยู่ในช่วงที่ทางรัฐบาลเขายังมีกฎระเบียบนะคะในการที่จะต้องมากักตัวที่โรงแรมอะไรอย่างนี้อยู่เนาะนะคะในโซนด้านทางด้านซ้ายมือนะคะ ทางนู้นอีกทางหนึ่งนะคะก็จะเป็นตรงนั้นจะแบบคนเยอะมากซึ่งจะเป็นทางออกที่เราจะต้องไปรวมตัวกันตรงนั้นเพื่อรอโรงแรมมารับนะคะตอนที่แม่จ๋ามาตรงโซนนั้นคนเยอะมากๆเลยตอนนี้ทางรัฐบาลเขาก็ได้ ยกเลิกนะคะยกเลิก การกักตัว
ซูมเข้ามาเลย
ของจากโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแหละคือเรามาเราไม่ต้องไปพักที่โรงแรมแล้วเนาะไม่ต้องไปกักตัวที่โรงแรมก็คือเรา มาแล้วก็มุ่งตรงไปสู่จุดหมายปลายทางที่เราต้องการจะไปได้เลย
รอ สิ้นสุดการรอคอยเห็นไหม TikTok เขาชอบทำสิ้นสุดการรอคอย <laughs> อ้าว
คนถ่ายเต็ม
ก็เขามีสายฝอแล้วเขาก็แบบสิ้นสุดการรอคอย นี่ไงบี
ตอนนี้ ผู้ชายแม่จ๋าก็กำลังจะออกมาแล้วเดี๋ยวเรามารอดูผู้ชายกันผู้ชายจะหน้าตาเป็นยังไงเนาะ นั่นไงผู้ชายมาแล้ว <laughs> นั่นแน่
Hello man Welcome to Thailand.
Thank you.
You go there.
Yeah. For car.
เราออกไปเจอเลยเหรอ เราออกไปได้ใช่ไหม
แล้วรถเราจะเอารถไหน
โอเคจ้าแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่จ้าบ๊ายบาย